มาต่อกันที่ช่วงเปิดอกนะครับ ช่วงเปิดอกวันนี้เนี่ยจูนเขามีบริษัทนำเข้า แล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์สไตล์อเมริกันมาฝากกันครับ ซึ่งนั่นก็คือบริษัท พี พี เค Racing จำกัดนั่นเอง รับรองนะครับว่าบริษัทน้องใหม่รายนี้จะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอน ตอนนี้จูนรออยู่แล้วในช่วงเปิดอกครับ
ช่วงเปิดอก
สวัสดีค่ะ ช่วงเปิดอกวันนี้นะคะ จูนจะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับบริษัท พี พี เค Racing จำกัดค่ะ เรามาดูกันว่าบริษัทนี้นะคะ เขานำเข้าสินค้าอะไรเกี่ยวกับรถยนต์มาให้คนไทยได้ใช้กันบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณปรีดา ผู้บริหารจากบริษัท พี พี เค กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณปรีดาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับบริษัทนี้กันก่อนดีกว่าว่ามีความเป็นมายังไงบ้าง
ก็บริษัท พี พี เค แต่งตั้งมาประมาณ สอง ปีนะครับเรามีจุดประสงค์ที่อยากต้องการให้คนไทยได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากๆจากอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็บริษัทเราดูแนวโน้มการแต่งรถของเมืองไทย
อา
เราอยากให้คนได้แต่งรถในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะอืม
ซึ่งเราได้นำสินค้าตัวใหม่ อย่างเช่นสินค้า Fox Racing Shox เป็นโช้ครถยนต์สำหรับรถกระบะและรถ
ค่ะ
เอส ยูวี
อา
เป็นสินค้าระดับพรีเมียม ซึ่งมีคุณภาพสูง
ค่ะ
เหมาะกับการใช้ในถนนของเมืองไทย
อืม
แล้วก็สินค้าตัวต่อมาก็จะเป็นล้อแม็กยี่ห้อ Method Race Wheel
ค่ะ
เป็นสินค้าล้อแม็กที่มีคุณภาพสูงจากอเมริกาเช่นเดียวกันครับเหมาะสำหรับรถยนต์
ค่ะ
รถกระบะ แล้วก็รถ เอส ยู วี ของเมืองไทย
อืม ค่ะ
สินค้าตัวต่อมาก็จะเป็นไฟหน้าไฟส่องถนนชื่อว่า Bajadesigns
ค่ะ อืม
ก็ผลิตจากอเมริกาเช่นกัน ซึ่งมีคุณภาพสูงกว่าไฟ แอล อี ดี ทั่วไป
ค่ะ
ครับ
เรานำเข้าแต่สินค้าจากอเมริกาเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับสินค้าจากอเมริกาเท่านั้น
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าแล้วก็คนที่สนใจได้เข้ามาดูสินค้าที่มีคุณภาพสูงจากอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งในอเมริกาเนี่ยเขาใช้กันมาค่อนข้างนานละ
โด่งดังอยู่แล้วค่ะ
ใช่อย่างเช่นโช้ค Fox เนี่ยเขามีในอเมริกามาประมาณ สี่สิบ ปีแล้ว เขาเริ่มมาจากรถมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็พัฒนามาเป็นรถจักรยาน
ค่ะ
รถ เอ ที วี ยู ที วี แล้วก็เป็นรถกระบะ รถ เอสยู
ค่ะ
วี ซึ่งสินค้าเนี่ยมีคุณภาพสูงกว่าสินค้าที่มาจากรถยนต์ที่ติดตั้งมาใช่ครับ
ทั่วๆไป ใช่ค่ะ
ทำให้ลูกค้าจะได้รับความสะดวกสบายจากสินค้าชนิดนี้ครับ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับ พี พี เค ที่เข้ามาในเมืองไทย สอง ปีแล้ว เสียงตอบรับเป็นยังไงคะ
ก็ผลตอบรับค่อนข้างน่าพอใจครับ เพราะว่าเราทำให้ลูกค้าได้รู้จักสินค้าใหม่ๆ
ค่ะ
ที่มีเทคโนโลยีค่อนข้างสูง
อา
ประกอบกับเราได้ทดสอบ ร่วมกับลูกค้าทำให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจ สินค้าเราเนี่ยอย่างเช่นโช้ค Fox เนี่ยเรารับประกัน สาม ปีหรือ
อา
หนึ่งแสน กิโล
ค่ะ
ทำให้ลูกค้ารู้สึกมีความมั่นใจในตัวสินค้านะครับ
เห็นว่าวันนี้นี่คุณปรีดามีของอะไรมาแนะนำกับเราด้วยก็คือสองคันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นรถที่เราตั้งใจที่ทำออกมางานโชว์นี้ครับ
อา ค่ะสวยมาก
เราใช้เวลาประมาณ สอง เดือนในการทำรถ สอง คันนี้
ค่ะ
ซึ่งดีไซน์ของเราที่ออกแบบมาเนี่ยจะเป็นสไตล์ของทางอเมริกันทั้งคันนะครับ แล้วก็ตัวรถทั้งสองคันเนี่ยทำสีเป็นระบบการ
ค่ะ
wrap รถทั้งคัน เพื่อจะให้รถดูมีมิติมากขึ้น
ค่ะ อืม
ประกอบกับกันชนที่ผลิต ในเมืองไทยชื่อภายใต้แบรนด์ Phoenix Monster
อา
เราได้ผลิตกันชนตัวนี้ขึ้นมาเพื่อว่าจะตอบสนองไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของลูกค้า เป็นการเปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทย
ค่ะ นอกจากนี้นะคะเห็นว่าทางด้านนู้นนี่ยังมีรถที่ได้ไปแข่งมาแล้วได้รางวัล
รถที่ได้ได้รางวัลใช้โช้ค Fox Racing Shox แล้วก็ล้อ
อา
Method Race Wheel ในการแข่งขัน
ค่ะ
ซึ่งได้รับรางวัลรวมชนะเลิศชิงแชมป์ประเทศไทย
ค่ะก็คือเห็นว่าประสิทธิภาพของโช้คของเรานี่เป็นยังไงก็ดูจากรางวัลที่เราไปได้มานะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านสนใจสินค้าของเรานี่จะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าดูจากช่องทางไหนได้บ้าง
ก็ มีช่องทางหลายช่องทางครับ ช่องทางแรกคือติดต่อผ่านบริษัท
ค่ะ
พี พี เค Racing ได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางที่สองผ่านทาง Facebook พี พี เค Racing ครับ
อืม
แล้วก็ติดต่อผ่าน
ค่ะ
dealer ได้เลยครับ
สุดท้ายนี้นะคะคุณปรีดามีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ครับ ก็บริษัท พี พี เค Racing เรามุ่งมั่นนำสินค้าคุณภาพที่ดีสำหรับลูกค้า แล้วก็
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จะมีการเพิ่มเติมในอนาคตเร็วๆนี้ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ พี พี เค Racing จำกัดค่ะรับรองว่าสินค้าคุณภาพมาตรฐานจากอเมริกาทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณปรีดาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดี
ถึงแม้ว่า พี พี เค Racing จำกัดจะเป็นบริษัทน้องใหม่นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆ แต่ละแบรนด์ที่เขาเลือกเข้ามาเนี่ยได้รับความนิยมในเรื่องของคุณภาพมาอย่างยาวนานแล้วล่ะครับ